สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับไม่อยากจองเวรใครแม๊ยื่นถอนใบมอบอำนาจอัจฉริยะฟ้องคดีแตงโมยอมรับคุยไฮโซปอ จากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่15มิถุนายน65แม่แตงโมพร้อมกับรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อยื่นต่อผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อยกเลิกหนังสือมอบอำนาจในการฟ้องคดีแตงโมของนายอัจฉริยะที่ยื่นฟ้องปอาญามาตรา 288 289 และ 290 ไปแล้วเมื่อวานนั้น ซึ่งทางด้านแม่ของแตงโมนั้นได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงคดีของลูกสาว ว่าส่วนตัวแล้วแม่เองก็ไม่ได้เครียดเพียงแค่อดนอนจึงทำให้ดูเพลียส่วนที่อัจฉริยะฟ้องไปตอนนี้ไม่สามารถใช้คำว่าเชื่อใจได้แต่ไม่โกรธและยังพูดคุยกันปกติแต่ไม่ได้เห็นเอกสารหลักฐานจากอัจฉริยะ ความรู้สึกส่วนตัวตอนนี้ไม่อยากที่จะฟ้องฆาตกรรมเพราะไม่อยากจองเวรใครและมองว่าคงไม่ใช่เจตนาฆ่าตั้งแต่ต้น เชื่อว่าลูกสาวนั้นถูกทำร้ายส่วนเรื่องการฟ้องแพ่งขณะนี้ได้มีการคืนเงิน 250,000 บาทให้กับสสเต้แล้วแต่ที่ผ่านมาตนเองนั้นไม่ทราบว่าจะมีการฟ้องแพ่งเรียกร้องค่าเสียหาย200ล้านบาทเพราะในใจนั้นไม่ได้มีเรื่องเงินเลยเพราะแม่ไม่ประสงค์เงินสักบาทเดียวและนอกจากนี้แม่แตงโมยังพูดถึง1ใน5คนบนเรือของแตงโมว่าทุกวันนี้ยอมรับว่ามีการพูดคุยกับคนบนเรือโดยปอเป็นคนที่โทรมาหาแม่เองซึ่งคุยล่าสุดเมื่อ4วันที่ผ่านมาโดยรายละเอียดไม่ได้คุยเรื่องเงินเป็นเพียงการถามถึงสารทุกข์สุขดิบธรรมดาเช่นทำอะไรที่ไหนวันนี้และยอมรับว่าเคยนัดคุยเรื่องเงินแต่ไม่ได้พบกันเลย ขอขอบคุณข่าวจากกระปุก .com ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ